โอ้อันนี้เรื่องใหญ่นะคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมาก คืออย่างนี้ครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก good governance ภาษาไทยก็คือธรรมาภิบาลใช่ไหมครับ ประเด็นก็คือว่า เราจะพบว่าในอดีตเราลองดูพัฒนาการเศรษฐกิจนะครับ เราจะพบว่าในอดีตเนี่ยเป้าหมายธุรกิจแบบที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยนะครับเขามุ่งเน้นกำไรสูงสุดใช่ไหมฮะโดยทำให้ยังไง ต้นทุนให้ต่ำใช้ต้นทุนแรงงานให้ต่ำใช่ไหมทำไงจะใช้ทรัพยากร ให้คุ้มค่าที่สุดใช่ไหมครับทีนี้ ประเด็นก็คือว่า ในประวัติศาสตร์โลกเราจะพบว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่า เกิดปัญหาธรรมาภิบาลในองค์กร ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้ นะในระยะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาโอเคเราเริ่มจากวิกฤตการเศรษฐกิจในประเทศไทยก็ได้นะฮะ1997เนี่ยด้านหนึ่งเราต้องยอมรับว่ามันเกิด เขาเรียกว่าเศรษฐกิจฟองสบู่ใช่ไหมฮะเรื่อง การฉ้อฉลของ ธุรกิจบางประเภทนะฮะใช้แล้วขาดธรรมาภิบาลหย่อนยานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เคร่งครัดโดยเฉพาะในตลาดหุ้นเนี่ยใช่ไหมครับหรือในอเมริกาเองเนี่ยใช่ไหมฮะ ไอ้วิกฤต แฮมเบอร์เกอร์ในปี 2008 จำได้ใช่ไหมครับ คือมันเกิดจากว่าธุรกิจเนี่ยไม่ยอม คล้ายๆว่าไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขหรือการทำธุรกรรมที่แท้จริงใช่ไหมฮะแล้วทีนี้หรือตลาดหุ้นหลายหลายแห่งเนี่ยก็เกิดเขาเรียกว่า insider ใช่ไหมซึ่ง เป็นการที่ทำให้ก่อให้เกิดปัญหาธรรมาภิบาลใช่ไหมครับเมื่อก่อให้เกิดปัญหาธรรมาภิบาลและธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเมื่อธุรกิจล้มมันก็ทำให้เศรษฐกิจเจ๊งไปด้วยเห็นไหมครับพออเมริกาเจ๊งประเทศอื่นๆก็เจ๊งเยอะใช่ไหมยุโรปเกิดวิกฤตการณ์ในกรีซในอะไรใช่ไหมเนี่ยมัน ขยายตัวได้เร็วมากใช่ไหมครับนี่ประเด็นเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยมันสำคัญยังไงครับคืออย่างนี้ครับ เราจะพบว่านะครับ ต่อให้ธุรกิจเราเนี่ยขยายตัวดีใช่ไหมมีกำไรสูงแต่ถ้า คนหรือสังคมพบว่าเรามีปัญหาธรรมาภิบาลเนี่ยใช่ไหมครับเราก็ไม่น่าจะ ขยายตัวได้เร็วเช่น บริษัท เขาเรียกว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่มีผู้ถือหุ้นจำนวนมากเกิดเขารู้เรื่องนี้เขาก็ไม่อยากจะลงทุนกับบริษัทนี้ต่อไปใช่ไหมครับและในอดีตนะครับเราเชื่อว่าการแข่งขันเนี่ยเป็นมรรควิธี ต้นทุนถูกใช่ไหม ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการแข่งขันแต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปคือเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญในปัจจัยการผลิตผมพูดคำนี้นะครับ แม้ว่าต้นทุนจะสูง นะครับแต่ถ้าคุณมีธรรมาภิบาลเป็นที่น่าเชื่อถือในที่สุดธุรกิจคุณก็จะไปได้ดีใช่ไหมครับงั้นธรรมาภิบาลกลายเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมเราจะพบเลยครับว่าบริษัทที่มีการกำกับดูแลธรรมาภิบาลที่ดีผลประกอบการในตลาดหลักทรัพย์ ก็ค่อนข้างจะดีใช่ไหมครับส่วนบริษัทที่มีปัญหาภายในไม่มีปัญหาธรรมาภิบาล เกิดขึ้นเนี่ย ผู้ถือหุ้นเขาก็ไม่อยากลงทุนประชาชนทั่วไปก็ไม่อยากลงทุนใช่ไหมครับงั้นในระยะยาวเนี่ยธรรมาภิบาลเป็นเครื่องที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเจริญเติบโตเมื่อเศรษฐกิจเจริญเติบโต เดี๋ยวเราพูดถึงองค์กรก่อนเนี่ยใช่ไหมครับเมื่อขยายตัวได้ผลิตภาพการผลิตของธุรกิจสูงขึ้นผลิตภาพแรงการผลิตของแรงงานมากขึ้นแรงงานมีรายได้มากขึ้นมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้นคุณภาพชีวิตของคนงานก็ดีขึ้นใช่ไหมฮะ ฐานะความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเห็นไหมก็นี่ไงก็คือเข้าหลักที่ว่าผลิตภาพการผลิตที่ดีมันมาจากว่า เขาเรียกว่าอะไรเช่นมีความสุขมีความพอใจในการทำงานใช่ไหมฮะมีไอ้ระบบที่โปร่งใสก็จะทำให้องค์กรเนี่ยมันสามารถ ขับเคลื่อนได้ดีเศรษฐกิจมันก็น่าจะขยายตัวได้ดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของธรรมาภิบาล บรรษัทภิบาล เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ ดร.สุทธิ สุนทรานุรักษ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานต่างประเทศสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับอาจารย์
ครับครับ
อยากให้อาจารย์ให้นิยามความหมายของธรรมาภิบาลกับบรรษัทภิบาลหน่อยครับว่ามีความหมายยังไงครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์นะครับ เรื่องของธรรมาภิบาล และก็เรื่องของบรรษัทภิบาลเนี่ย จริงๆแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่มีการพูดกันมานานแล้วนะครับ สักประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ประมาณปลายทศวรรษที่ 90 ประมาณต้นทศวรรษที่ 90 นะครับ กรณีของธรรมาภิบาลก่อนนะครับ ธรรมาภิบาลเนี่ย ง่ายๆก็คือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า good governance นะครับคำว่า governance ก็คือการบริหารจัดการภาครัฐนะครับคำเติมคำว่า good เข้าไปก็คือการบริหารจัดการภาครัฐที่ดีนะครับ แนวคิดหลักๆของธรรมาภิบาลคือจะทำอย่างไรให้ภาครัฐเนี่ย บริหารจัดการได้ดีนะครับ นี่คือแนวคิดแบบพูดแบบตรงตัวมากๆนะครับ ส่วนบรรษัทภิบาลนะครับมาจาก corporate governance นะครับ corporate ก็คือเป็นแปลว่าบริษัทหรือบรรษัทนะครับจะทำอย่างไรล่ะครับให้บริษัทบริหารจัดการได้ดีในที่นี้คือไม่ใช่คือได้ดีทั้งผลกำไรได้ดีทั้งในแง่ที่ตอบสนองต่อความยั่งยืนนะครับไม่เอาเปรียบธุรกิจธุรกิจไม่ได้เอาเปรียบสังคมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างที่เรียนไปก็คือว่า ทั้งธรรมาภิบาลและบรรษัทภิบาลจึงกลายเป็นแนวคิดนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในแวดวงของทั้งนักวิชาการเองทั้งภาครัฐเองนะภาคเอกชนเองนะครับ ถ้าสักตอนนี้ในกระแสที่ท่านเคยได้ยินเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG นะฮะ Sustainable Development Goals นะฮะ SDG เนี่ยก็ รวบรวมแนวคิดอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมาภิบาลและบรรษัทภิบาลเข้าไว้ด้วยกันเหมือนกันนะครับ จุดเด่นจุดหลักจุดเน้นของเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 คือทำอย่างไรนะครับที่ภาครัฐจะต้องบริหารงานอย่างโปร่งใสนะครับอย่างที่เราเข้าใจกันคำว่าโปร่งใสเนี่ยพูดกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2535 นะครับคำว่า transparency นะครับ คำนี้มีความหมายที่ค่อนข้างลึกซึ้งมากนะครับทั้งในมุมของนักวิชาการเองนักเศรษฐศาสตร์เองนักรัฐศาสตร์เองนักนิติศาสตร์เองคำว่าโปร่งใสก็จะถูกตีความแตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆแหละคือต้องเรียนตามตรงว่าทำอะไรบนพื้นฐานของการเปิดเผยนะครับการเปิดเผยนำมาซึ่งการโปร่งใสนะครับประการที่2นะครับก็คือต้องทำอย่างไรให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า เกิดภาระรับผิดชอบนะครับหรือว่า accountability นะครับหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีความพร้อมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะครับผู้มีอำนาจรัฐก็ดีหรือว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐก็ดีนะครับประการสุดท้ายนะครับอันนี้แทบจะเป็นจุดหนึ่งที่ธรรมาภิบาลพยายามที่จะแนวคิดในเรื่องของธรรมาภิบาลที่พยายามจะเน้นคือการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับ ถ้าเรามองจาก keyword ทั้ง 3 คำนะครับโปร่งใสนะครับเกิดสร้างภาระรับผิดชอบรวมทั้งถึงเรื่องของการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยก็เป็นแนวคิดหลักที่อยู่ในเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังมีแนวคิดอื่นๆที่มาเป็นตัวเสริมอย่างเช่นคำว่า rule of law หรือว่าความมีนิติธรรมนิติรัฐอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการสร้างธรรมาภิบาลนะครับ สำหรับแนวคิดในส่วนของ ตัว บรรษัทภิบาลเนี่ยนะครับหลักๆเลย แน่นอนครับการทำธุรกิจทุกคนต้องการกำไรนะแต่ว่ากำไรที่ได้มาจะทำยังไงที่เป็นกำไรที่ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบสังคมนะจะเป็นกำไรที่ไม่ได้สามารถที่จะสร้าง องค์กรหรือว่าพัฒนา Product พัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมนะครับแนวคิดบรรษัทภิบาลหรือว่า corporate governance เนี่ยจึงเป็นแนวคิดที่ต้องเรียนว่าเป็นแนวคิดที่คำนึงถึงสังคม พอๆกับการสร้างผลกำไร นะครับโดยที่ไม่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันนะครับเนี่ยหลักการเหล่านี้เนี่ยคือหลักการที่จะทำยังไงให้การพัฒนาเศรษฐกิจนะครับเป็นไปอย่างยั่งยืนนะครับทั้งสองฝ่ายทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่มีส่วนร่วมนะครับ
ครับอาจารย์แล้วปัจจุบันเนี่ยมีหลักการของธรรมาภิบาลไหมครับหรือว่าลักษณะรูปแบบที่เขาใช้งานกันอยู่แล้วให้ประสิทธิภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึครับ ผมขออนุญาตเล่าในมุมของนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ในมุมของนักการตีความในเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ย มีการตีความกันหลากหลายนะครับ มีการตีความทั้งในมุมของนักรัฐศาสตร์นะครับนักกฎหมายนะครับนักเศรษฐศาสตร์ก็ตีความในเรื่องของธรรมาภิบาลเนื่องจากว่าหน่วยนี้เราเกี่ยวข้องกับเรื่องวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ธรรมาภิบาลในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามองใน2มิตินะครับนักเศรษฐศาสตร์จะมองในมุมที่เป็น มีอุปสงค์และอุปทานนะครับผู้ผลิตธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ธรรมาภิบาลเป็นนามธรรมมากๆจะทำยังไงให้มันเกิดคำว่าธรรมาภิบาล Good Governance ให้มันเป็นรูปธรรมทำยังไงให้เกิดความโปร่งใสทำยังไงให้เกิดภาระรับผิดชอบทำยังไงให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นนามธรรมแต่ว่านักเศรษฐศาสตร์พยายามที่จะอธิบายให้มันเป็นรูปธรรมโดยใช้กลไกของ demand supply นะครับในส่วนของอุปทานธรรมาภิบาลก่อนนะครับธรรมาภิบาลนักเศรษฐศาสตร์ตีความว่าธรรมาภิบาลเหมือนสินค้าสาธารณะนะครับ ถ้านักศึกษาได้มีโอกาสได้เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับทาง เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับที่เกี่ยวจะมีการกล่าวถึงเรื่องของ Public Goods นะครับสินค้าสาธารณะว่าสินค้าสาธารณะเนี่ยคือ ธรรมาภิบาลเนี่ย เป็นสิ่งที่ เอกชนแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้ต้องให้รัฐเป็นคนผลิตให้นะครับเนื่องจากว่า เมื่อรัฐผลิตแล้วสังคมจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับรัฐมีต้นทุนมากพอ มีประสิทธิภาพมากพอในการลงทุนในสิ่งนี้นะครับกลไกในการสร้างธรรมาภิบาลที่เกิดจากอุปทานของทางภาครัฐเป็นคนสร้างมาเนี่ยประกอบด้วยหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับที่จะต้องทำยังไงให้การบริหารจัดการภาครัฐเป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับมีเปิดเผยได้ตรวจสอบได้อย่างที่เราคุ้นกับคำเหล่านี้นะครับประการถัดมาครับก็คือว่า เมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเกิดปัญหาความไม่โปร่งใสเกิดปัญหาที่อาจจะนำไปสู่เรื่องของการทุจริตเนี่ยในส่วนของหน่วยงานภาครัฐก็ต้องเข้ามาแก้ปัญหาเข้ามาจัดการควบคุมปัญหาเหล่านี้นะครับในประเทศไทยเองไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปปช.ก็ดีนะครับสำนักงานปปท.ก็ดีหรือว่าแม้แต่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับสตง.เราก็ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของในกลไกในการสร้าง อุปทานธรรมาภิบาลสินค้าธรรมาภิบาลเกิดขึ้นนะครับ ประการถัดมาครับแต่ว่า ณปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตสินค้าธรรมาภิบาลคือรัฐเนี่ยไม่สามารถจะผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการอย่างที่เราทราบดีว่าสถานการณ์ในเรื่องของความโปร่งใสการไม่ทุจริตหรือว่าการผิดปกติในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย มันเกิดขึ้น มานานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี2ปี10ปีที่ผ่านมาแต่ว่าจริงๆมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับนักวิชาการเองก็ตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามเหล่านี้แล้วก็พยายามที่จะหาคำตอบ นะครับนั่นจึงนำไปสู่แนวคิดที่ว่าจะทำยังไงล่ะให้เกิดอุปสงค์ธรรมาภิบาลเกิดขึ้นนะครับ ในที่นี้เนี่ยเป็นการกลับมามองว่าธรรมาภิบาลคือสินค้าแล้วนะครับอุปสงค์ของธรรมาภิบาลเกิดจากอะไรบ้างแน่นอนเกิดจากประชาชนอย่างเราๆเนี่ยครับ ภาษาของ การศึกษาใน ลักษณะนี้เขาเรียกว่าต้อง voice ออกมาก็คือต้องส่งเสียงออกมานะครับว่าจะทำยังไงรูปแบบของการส่งเสียงจะทำยังไงส่งเสียงคนเดียวส่งเสียงเป็นกลุ่มนะครับส่งเสียงเป็นองค์กร รวมตัวกันสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ จึงเป็นที่มาของคำว่าอุปสงค์ของธรรมาภิบาลนะครับนี่คือแนวคิดที่ว่าถ้านักเศรษฐศาสตร์จะมองธรรมาภิบาล 1 มองธรรมาภิบาลเป็นสินค้า 2 ธรรมาภิบาลเกิดขึ้นจากอุปสงค์และเกิดขึ้นจากอุปทานนะครับ
ครับ คราวนี้ถ้าเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนที่เป็นธรรมาภิบาลลักษณะที่อาจารย์ว่านะครับเรื่องของอุปทานใช่ไหมครับอุปสงค์อุปทานเนี่ยมีตัวอย่างที่ชัดเจนไหมครับที่เห็นเป็นภาพ
ครับ กรณีของอุปทานเนี่ยชัดเจนตรงที่รัฐต้องออกแบบกลไก ในการสร้างธรรมาภิบาลไม่ว่าจะเป็นกลไกในเรื่องของการส่งเสริมให้สังคมมีความโปร่งใสนะครับออกแบบกฎหมายนะโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายเนี่ย ถ้า สักประมาณปี 2558 นะครับจะมีกฎหมายขึ้นมากฎหมายฉบับหนึ่งชื่อว่าพรบอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับนั่นหมายถึงว่าเวลาที่ประชาชนเข้าไปติดต่อหน่วยงานราชการกรมที่ดินก็ดีนะครับสำนักงานขนส่งก็ดีเนี่ยจะมีระยะเวลาว่าจะต้องดำเนินการภายใน กี่นาทีกี่นาทีถึงเสร็จถ้าท่านเห็นนะครับนี่คือผลผลิตอย่างหนึ่งของการมีกฎหมายเหล่านี้ขึ้นมานะครับกฎหมายเหล่านี้มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์คือสามารถที่จะ ตัดปัญหาเรื่องของการติดสินบนได้นะเพราะมีมาตรฐานชัดเจนนะกฎหมายฉบับนี้จะพูดถึงว่า หน่วยงานราชการจะต้องจัดทำคู่มือสำหรับประชาชนเวลาประชาชนจะไปติดต่อสรรพากรก็ดีสรรพสามิตก็ดีหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐต้องประสานกับประชาชนเนี่ยต้องมีคู่มือประชาชนให้ประชาชนดำเนินการนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างที่2อย่างเช่นการออกแบบกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลไกที่รัฐสร้างอุปทานธรรมาภิบาลขึ้นมานะครับกฎหมายข้อมูลข่าวสารเปิดโอกาสพรบปี 40 นะครับพรบข้อมูลข่าวสารปี 40 คือเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนสามารถเข้าถึง ตัวข้อมูลข่าวสารของรัฐได้ที่จำเป็นนะครับทุกวันนี้ภาครัฐยังต้องบอกว่ายังใจดีเปิดโอกาสที่เรียกว่าเป็น proactive disclosure นะครับหรือว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลเชิงรุกนะครับความหมายของเชิงรุกคือฉันไม่ต้องเหมือนกับ ไม่ต้องมีใครร้องขอแต่ยินดีเปิดให้รู้เลยนะครับถ้าเรามีโอกาสได้ติดตามนะครับหน่วยงานอย่างสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีก็จะมีชุดที่เป็น Data ต่างๆที่เป็น Open Government นะครับรัฐบาลเปิด ก็จะมีข้อมูลที่ท่านควรจะรู้นะครับอย่างเช่นระบบภาษีไปไหนพวกนี้นะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับ การใช้จ่ายเงินงบประมาณสิ่งเหล่านี้ครับเขาถือว่าเป็นการดีไซน์การออกแบบกลไกในเรื่องของการสร้างธรรมาภิบาลที่เป็นรูปธรรมนะครับผมโอเคครับ
ครับ สำหรับธรรมาภิบาลกับ บุคคลในประเทศอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หรือประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยครับอาจารย์เรื่องของการลงทุนเพื่อให้เกิด การตระหนักกับประชาชนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าลงทุนคุ้มค่าไหมทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ มองในมุมของคำว่า คุ้มค่านะครับ แน่นอนครับการลงทุน ในการออกแบบระบบ เพื่อที่จะสร้างความโปร่งใสเนี่ยมีความคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่า อย่างที่เรียนนะครับว่าเมื่อกระบวนการทุกอย่างในข้อมูลของรัฐในหลายๆอย่างเมื่อเปิดเผยออกมาได้นะครับการเปิดเผยอย่างที่เรียนว่าการเปิดเผยนำไปสู่เรื่องของความโปร่งใสนะครับความโปร่งใสนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบได้นะครับการตรวจสอบได้นำไปสู่อะไรนำไปสู่เรื่องของกระบวนการในการมีส่วนร่วมนะครับเมื่อทุกอย่างมันเปิดเผยหมดเนี่ยภาคประชาชนก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับโอเคโครงการนี้ มีการใช้จ่ายเงินงบประมาณเท่านี้นะโครงการนี้อาจจะมีความผิดปกติตรงนี้นะทำไมงบประมาณมันสูงเกินจริงทำไมโครงการลักษณะนี้เอ๊ะสร้างมานานแล้วถึงไม่เสร็จสักทีทำไมมีความล่าช้าอะไรตรงไหนมันเกิดจากจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆจากอะไรจากการที่รัฐพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลออกมานะเมื่อเปิดเผยข้อมูลอย่างที่เรียนนะครับว่า step มันจะเป็นเปิดเผย โปร่งใสโปร่งใสก็นำไปสู่การตรวจสอบได้นะครับการตรวจสอบได้เสร็จเนี่ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการสร้างกลไกที่เรียกว่าความพร้อมที่จะต้องรับผิดชอบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบนะครับว่าโอเคเอ๊ะถ้ามันเกิดความล่าช้านะครับเกิดความไม่คุ้มค่าต้องมีคำถามต้องมีคำตอบให้กับสังคมได้ว่ามันเพราะอะไรนะครับนั่นจึงนำไปสู่ถึงกลไกสุดท้ายที่อย่างที่เรียนครับว่ากลไกสุดท้ายก็คือกลไกในเรื่องของการตรวจสอบนะครับการตรวจสอบเนี่ยมีหลากหลายนะครับในประเทศเราก็มีหลากหลายในทางสากลก็มีหลากหลายนะครับหลักๆเนี่ยกลไกในการตรวจสอบจะมี 1 การตรวจสอบที่มาจากภาคประชาชนกันเองนะครับประชาชนสงสัยเรื่องนี้แหละเอ๊ะทำไมถนนเส้นนี้ไม่เสร็จสักทีทำไมโครงการนี้อาคารนี้สร้างต้องนานแล้วไม่เรียบร้อยสักทีเอ๊ะไปเห็นตรงนู้นมาไม่ได้ใช้ประโยชน์ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ของประชาชนในการตรวจสอบในการปกป้องทรัพย์สินของตัวเองได้นะครับ 2 กลไกที่เกิดกระบวนการตรวจสอบที่เกิด ที่อยู่ภายในหน่วยงานของรัฐเองนะฮะเราเรียกว่า หน่วยงานประเภทหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับพวกนี้เขาเรียกว่า internal audit หรือ internal control ควบคุมภายในตรวจสอบภายใน 3. การตรวจสอบที่มาจากหน่วยงานภายนอกอย่างเช่นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลไกการตรวจสอบภายนอกนะครับมีเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดิน มีต่างๆนานาที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างเขาเรียกว่าสร้างกลไกการ พร้อมความพร้อมรับผิดให้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าผิดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ สำหรับในยุคดิจิทัลเนี่ยครับอาจารย์
ครับครับ
ซึ่งภาคประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมมาก
ครับ
อาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องของความเป็นกระแสของยุคดิจิทัลแล้วก็เรื่องของรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับเป็นคำถามที่ดีครับ อย่างที่เรียนครับว่าองค์ประกอบหลักของเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ย มีอยู่3เรื่องโปร่งใสการสร้างความพร้อมความรับผิดชอบนะครับแล้วก็การเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ปัจจัยที่จะทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนอกเหนือจากรัฐเป็นคนเปิดเผยเองแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการที่ประชาชนสามารถที่จะใช้ข้อมูลข่าวสารที่เต็มมหาศาลอย่างที่เราทราบกันตั้งแต่ยุคอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาจนกระทั่งยุคสมาร์ทโฟนเมื่อสักประมาณเกือบๆจะ10 ปีที่ผ่านมานะครับ มีการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆจากเดิมที่เราเคยมีรูปแบบการแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆนานาผ่านทางหนังสือร้องเรียนจดหมายร้องเรียนบัตรสนเท่ห์ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเป็นเว็บไซต์ตอนนี้มีแอปพลิเคชันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคือช่องทางนะครับและที่สำคัญคือการเติบโตของโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียนเลยครับว่า ในวงการวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยโซเชียลมีเดียก็ถือว่ามีผลมากนะครับในเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาการทุจริตช่วยสร้างธรรมาภิบาลเพราะว่าประชาชนมีช่องทางเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับแล้วถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของธรรมาภิบาลในประเทศเรากับต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
ครับ
กับภาคประชาชนด้วยอย่างเงี้ยฮะมีความแตกต่างกันไหมครับ
ครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่า ทุกวันนี้การ เรามีความตื่นตัวนะครับในเรื่องของการสร้างธรรมาภิบาลเกิดขึ้นเรามีความตื่นตัวในเรื่องของการแก้ปัญหาทุจริตเพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่าปัญหาธรรมาภิบาลกับปัญหาทุจริตเนี่ยเรื่องการสร้างธรรมาภิบาลกับเรื่องปัญหาทุจริตมันเหมือนเหรียญ คนละด้านกันนะครับมันขึ้นอยู่ว่าเราจะพลิกมุมไหนนะครับในมุมของในทางสากลที่ทำการศึกษากันนะครับเรามีดัชนีตัวหนึ่งในการวัดนะครับในการวัดปัญหาสภาพการทุจริตอย่างที่ท่านทุกท่านน่าจะคุ้นเคยเรื่องของคำว่า Corruption Perception Index หรือว่า CPI นะครับ CPI เนี่ยเป็นดัชนี ที่สะท้อนภาพการ สภาพปัญหาแล้วกันสภาพความโปร่งใสที่เกิดขึ้นในสังคมแต่ละสังคมนั้นนะครับ CPI เนี่ย ถูกพัฒนาโดยนักเศรษฐศาสตร์นะครับชาวเยอรมันนะครับเมื่อสักประมาณเกือบจะตั้งแต่ปี 1995 นะครับ 2505 2538 นะครับมีการพัฒนาโดยกลุ่มของนักเศรษฐศาสตร์ ภายใต้การสนับสนุนของ Transparency International หรือว่าองค์กรความโปร่งใสนะครับสากลนะครับเขาก็เริ่มที่จะมาศึกษาแล้วว่าเอ๊ะ ปัญหาเรื่องของการทุจริต ปัญหาเรื่องความไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะทำยังไง ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องการติดสินบนจะทำยังไงนะครับ CPI จึงพัฒนาตัว Transparency International เนี่ยจึงพัฒนาตัวดัชนีตัวนี้ขึ้นมา เดิมให้สกอร์เต็ม 10 ใครเข้าใกล้ 10 ที่สุดก็ถือว่าเป็นประเทศที่โปร่งใสหลักง่ายๆ ใครน้อยกว่าใครเข้าใกล้ศูนย์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย จนกระทั่งมาถึงปี 2555 หรือปี 2012 ก็เปลี่ยนสกอร์จาก เต็ม 10 มาเป็นเต็ม100นะครับ แต่สกอร์ล่างยังเหมือนเดิม ใครเข้าใกล้ศูนย์ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ จากการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าประมาณเกือบ 25-26 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าประเทศที่มีความโปร่งใสอยู่ในระดับสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มประเทศในยุโรปและสแกนดิเนเวียนะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยอย่างที่เรียนครับปัจจัยที่ทำให้ประเทศเหล่านี้เนี่ยประสบความสำเร็จในการสร้างความโปร่งใสหนึ่งแน่นอนต้องเปิดเผยข้อมูล นะครับสองเมื่อเปิดเผยปุ๊บเนี่ยกลไกของเขากลไกของรัฐ มา support หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลไกในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายก็ดี กลไกในเรื่องของการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนก็ดี กลไกในการตอบสนองความต้องการของประชาชนก็ดี สิ่งเหล่านี้เขาตอบสนองได้หมดเลยนะครับ ประการสุดท้ายครับก็คือว่า พอเขาสร้างสภาพแวดล้อมเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ ภาพลักษณ์หรือว่าความโปร่งใสภายในประเทศเขาเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในตำราเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องตรงนี้ไว้นะครับว่า Corruption Perception Index ของกลุ่มในกลุ่มของประเทศในแถบนอร์ดิกนะครับในแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยพวกนี้จะโปร่งใส หรือแม้แต่ในอาเซียนเราก็ตามนะครับสิงคโปร์เนี่ยครองแชมป์มาตลอด ครองแชมป์ทั้งในอาเซียนครองแชมป์ทั้งในเอเชียนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้าง มันสะท้อนว่าระบบเขาดีนะครับของเราเองเนี่ยประเทศไทยเราเองเราอยู่ใน ลำดับที่อย่างที่สื่อได้พาดหัวนะครับคะแนนเต็มร้อยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะอยู่ประมาณ 35ถึง37 38นะครับในช่วงในอย่างปีล่าสุดที่เพิ่งจัดไปเนี่ยนะครับปี 2019เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 30 36นะครับจากร้อยถ้าถือว่าดีไหมไม่ดีแน่นอน เพราะว่าต่ำกว่า average แต่ถ้ามองในมุมของการพัฒนาในการที่จะสร้าง กลไกในการแก้ปัญหาหรือการส่งเสริมธรรมาภิบาลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ก้าวไปพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นไปตามหลักการของสากลในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ครับ อย่างประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาธรรมาภิบาลอย่างเงี้ยครับอาจารย์เขามีจุดอ่อนหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ
จุดอ่อนของเขาหรือว่าอุปสรรคผมขออนุญาตใช้แบบนี้ว่า เป็น เป็นสิ่งที่เขาอาจจะคาดไม่ถึงนะครับโดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่อง conflict of interest เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเขากันเองนะครับสำหรับพวกเขากันเองเขาอาจจะไม่คุ้นเคยกับอย่างของพวกเราเนี่ยมันจะคุ้นเคยกันอยู่ในเรื่อง COI เนี่ยครับ conflict of interest เนี่ยเราจะคุ้นเคยกันอยู่ แต่ว่าของพวกเขาเนี่ย คือพอเขาไปเจอเรื่องใหม่ ๆ อย่างเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเองเขาก็ต้องหาวิธีการมาป้องกันเรื่อง COI พวกนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งของเขานะครับ
อืมครับ สำหรับ ความร่วมมือในเรื่องของ หน่วยงานของเอกชนอย่างเงี้ยครับกับธรรมาภิบาลอยากให้อาจารย์เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับครับ ในส่วนของภาคเอกชน ปัจจุบันเนี่ยนะครับภาคเอกชนมีบทบาทมากนะครับในการที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างธรรมาภิบาลของรัฐ นะครับแต่การที่เอกชน จะเข้ามามีส่วนร่วมได้เนี่ยเอกชนต้องพูดง่ายๆว่าต้องมี corporate governance ก่อนต้องมีความเป็นบรรษัทภิบาล ซึ่งในหน่วยถัดไปจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของภาคเอกชนเองเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือนโยบายก่อนนโยบายของเอกชนนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่าก็ต้องชัดเจนว่าโอเคไม่มีการ ติดสินบน จะประมูลโครงการใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องไม่เกี่ยวข้องต้องพูดง่ายๆว่าต้องไม่เกี่ยวข้องกับกลไกที่นอกระบบต้องอยู่ในกติกานะครับไม่มีอาจจะมีไม่มีการล็อบบี้ไม่มีอะไรพวกนี้นะครับก็ตรงไปตรงมา การรวมกลุ่มของเอกชนมีผลมากนะครับมีผลต่อเรื่องของการแก้ปัญหาทุจริตนะครับ การรวมกลุ่มในบนพื้นฐานที่ทั้งหมดมองเป้าหมายเหมือนกันนั่นหมายถึงว่าโอเคเอกชน ค้าขายทำธุรกิจทุกคนต้องการผลกำไร แต่ผลกำไรที่ได้มาเนี่ย ต้องอยู่ในต้องเรียกว่าต้องอยู่ในกรอบในกติกาในกฎหมายนะครับที่สำคัญคือต้องไม่เอาเปรียบสังคมนะครับแล้วก็ไม่ทำให้สังคมเหมือนกับในมุมนักเศรษฐศาสตร์ก็คือไม่ทำให้สวัสดิการสังคมแย่ลงนะครับที่สำคัญก็คือว่า ทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็ต้องเดินไปด้วยกันนะครับในหลาย ๆ ประเทศที่ต่อต้าน การทุจริตประสบความสำเร็จนะครับคือต้องเรียนว่าไม่ได้หมดไปนะครับแต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จเนี่ย สิงคโปร์ก็ดีนะครับฮ่องกงก็ดีในเอเชียนะครับหรือแม้แต่ตอนนี้อย่างพวก ประเทศที่ อยู่ในภูมิภาคใน ลาตินที่ดีๆเนี่ยนะครับหลาย ๆ ประเทศเนี่ยหรือแม้แต่อินโดนีเซียนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคะแนนเขาค่อย ๆ ดีขึ้นเรื่อยๆภาคเอกชนเขามาเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาเรียนรู้แล้วว่าถ้า เขาอยู่นอกกรอบนอกกติกานอกหลักเกณฑ์นอกกฎเกณฑ์เนี่ยสิ่งที่มันตามมาเนี่ยโอเคมันอาจจะได้ผลกำไรในระยะสั้นแต่ระยะยาวเนี่ยมันเป็นผลเสียต่อทั้งระบบ นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็กลับไปที่เราคุยกันตอนต้นนะครับว่ามันคือการตอบสนองภาพสิ่งที่เรียกว่า Sustainable Development Goals หรือว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กัน
มีสำคัญครับทั้งภาครัฐนะครับภาครัฐเนี่ยต้องเป็นตัวนำนะครับภาคประชาชนภาคเอกชนก็เหมือนเป็นส่วนที่มาช่วยกันเป็นเหมือนเป็นสามขานะครับภาครัฐนะครับภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนนะครับก็เป็นคนมีส่วนช่วยที่ทำให้เกิดทั้งธรรมาภิบาลและบรรษัทภิบาลเกิดขึ้นจริงนะครับที่อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
ถ้าขาดขาใดขาหนึ่งอย่างเงี้ยครับมันจะประสบความสำเร็จไหมครับ
น่าจะไม่นะครับน่าจะลำบากต้องเรียนว่าถ้าขาใดขาหนึ่งไม่เข้มแข็งเนี่ยโอกาสที่มันก็จริงๆคล้ายๆเป็นเก้าอี้สามขาถ้าหายไปขาหนึ่งนี่โอกาสที่มันจะล้มทั้งระบบมันก็มีสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกวันนี้มีการพูดถึงคำว่าเครือข่ายเยอะมากนะครับจริงๆก็พูดกันมาสักระยะเกือบ10 ปีแล้วนะไม่ว่าในของบ้านเราเนี่ยการต่อต้านปัญหาการทุจริตเนี่ยก็ ถ้าเป็นภาคเอกชนก็มีพวกสภาหอการค้ามี IOD นะครับสมาคมผู้จัดการธนาคารไทยพวกนี้นะครับพวกนี้เขาก็ จะพยายามผลักดันให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าชุดความคิดในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะครับในของภาครัฐนี่เราชัดเจนอยู่แล้วส่วนภาคประชาชนก็จะมี ACT นะครับองค์กรต่อต้านการทุจริตนะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่หน่วยงานภาครัฐ บริษัทเอกชนหรือประชาชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจะต้องร่วมมือร่วมกันนะครับในการพัฒนาให้ สังคมมีความโปร่งใสและการเปิดข้อมูลในเชิงที่สามารถตรวจสอบกันได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์สุทธินะครับสุนทรานุรักษ์นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับในการบรรยายครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้ว สำหรับในชุดวิชานักศึกษาสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหน่วยที่ 13 นะครับ ชุดวิชา 61405 นะครับเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์และจริยธรรมทางเศรษฐกิจ และธุรกิจนะครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ